โอเคมาต่อกันเลยกับ Guide Raid นะครับผม The Deep Mines หรือว่า Juggernaut ที่เพิ่งอัปเดตลงเซิร์ฟไทยไม่นานนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมา สอนวิธีการลง Juggernaut นะครับ Juggernaut นี่จะมีแบ่งเป็นทั้งหมด ง่ายๆก็คือ มันจะไม่มี phase นะครับ เพียงแต่ว่า Juggernaut เนี่ยพอโจมตีถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย บอสจะหยุดโจมตีแล้ว มันจะวิ่งไปตรงกลาง พอวิ่งไปตรงกลางปุ๊บเนี่ยมันจะปล่อยคล้ายๆลูกระเบิดออกมาจากปากมันนะครับ จังหวะนี้คือJuggernaut เนี่ยจะชาร์จสายฟ้าใส่ตัวเองนะครับผม จังหวะนี้เราสามารถหยุด Juggernaut จากการชาร์จสายฟ้า ได้ ด้วยการปาลูกระเบิดที่มัน ปล่อยออกมาจากปากมันนะครับปาให้โดน10ลูกนะครับผม ไม่ใช่โดนไม่ใช่คนละ10ลูกนะครับ แต่ว่าให้ทั้งปาร์ตี้อ่ะปาเก็บระเบิดนะครับ แล้วปาให้โดนตัวมัน10ลูกนะครับ มันจะ cancel หลังจากที่มันชาร์จไฟ หลังจากที่มันชาร์จไฟแล้ว เราสามารถ cancel มันได้เนี่ย หน้ากากตรงตามันจะสังเกตได้ว่าหน้ากากตรงตามันจะเปิดออกนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเราสามารถทำ damage โดน Juggernaut แรงขึ้น2เท่า นะครับ โดน damage คูณ2เลยทันทีไม่สมมติปกติคุณคิ 10,000นะครับ มันจะกลายเป็น 20,000 ทันที เพราะฉะนั้น Juggernaut จะฆ่าง่ายมากหากเราหยุดการชาร์จสายฟ้ามันได้ แต่ถ้าเราหยุดการชาร์จสายฟ้าไม่ได้เนี่ย มันจะกระโดดขึ้นไปเกาะบนเพดาน แล้วมันจะคอยปล่อยสายฟ้า ปล่อยพิษ หรือว่าคว้า ลงมาคว้าเราเอาไปทุบกับเพดานด้านบนทีเดียวตายนะครับ ไม่สามารถหยุดได้นะครับ พอถึงจังหวะนี้แล้วก็คือให้ หลบอย่างเดียวนะครับผม ไม่สามารถหยุดได้จนกว่ามันจะลงมาเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการสู้กับจักจะสำคัญมากนะครับ ในการ cancel ท่าสายฟ้า เพื่อให้มันเปิดหน้ากากนะครับ trick ของกิลผมก็คือจะเก็บ ท่าแปลงร่างไว้สู้กับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันจะยุ่งนะครับผมจะเก็บท่าแปลงร่างไว้สู้กับตัวนี้ตอนที่หน้ากากมันเปิด กับใช้ท่าไม้ตายหยุดตอนที่ หลังจากที่หน้ากากมันเปิดแล้วนะครับผมเราจะค่อยๆสลับกันหยุดสลับกันหยุดสลับกันหยุดแล้วก็ซัดมันจนตายให้รวดเดียวจบทีเดียว เพราะว่าจังหวะที่หน้ากากมันเปิดเนี่ยมันจะโดน damage 2เท่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมไม่ยากตัวนี้ไม่ยากเพียงแต่ว่าถ้ามันโจมตีแรงนิดนึงแล้วก็ pattern จะดูยากหน่อยนะครับ
โอ้นี่ คาโซนา
โอเค
โอ้พี่บิ๊กนางเอกอังกอร์แม่งอย่างฮา
มังกรเหรอ
เออ
บอกแล้วอังกอร์เป็นไง
ช่องอะไรวะ ช่องสามปะ
ช่อง7ไม่เหรอ อังกอร์ช่อง7 ไม่ใช่เหรอ
สามดิ สาม
ช่อง 3เหรอ
สามเขา รีเมคมาใหม่แล้วเป็นช่องสามแล้ว
อ๋อ
เออแม่งก็เห็นข่าวมันก็ลงแล้วนี่อังกอร์อ่ะ
เออ
เฮ้แต่ได้การ์ตูนอนิเมะเสือด้วยนะเว้ยพี่
เออรู้แล้ว
โอเค
เฮ้ยเมื่อไหร่แตงจะไม่ได้เป็นนางเอกวะ
อ่ะชาติหน้าพี่หน้าตาแม่งก็สู้เขาไม่ได้แล้วอี
เล่นเป็นนางกอหรือเปล่าวะ
เจจีดีเจบูมน่ารักกว่า ดีเจบูมใช่ไหมคนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเราตอนนี้มีนอกเรื่องเยอะเราปิดไมค์ไว้ก่อน ถ้าใครอยากมาฟังบรรยากาศสดๆก็ อย่าลืมมาติดตามกันในไลฟ์สดได้นะฮะแต่เดี๋ยวตอนนี้จะ ไกด์ก่อนนะครับ คือเรื่อง pattern ของบอสเนี่ยอาจจะไม่ได้สอนมากนะครับ pattern ของบอสนี่อาจจะต้องไปฝึกสอนไปฝึกกันเองนะครับ เพราะว่ามันอธิบายค่อนข้างยาก นะครับผมแต่ว่าจักเนี่ยผมแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามตีด้านหลังมันจะปลอดไม่ใช่ตีด้านหลังมันตีด้านข้างมันจะปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่า จักมันจะมีท่ากระโดดมันชอบมีท่ากระโดดถอยหลังนะครับซึ่งอันตรายพอสมควร ไม่แนะนำให้อยู่ด้านหลังมันเต็มที่นะฮะ ไม่แนะนำให้อยู่ด้านหน้าด้วยเพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีท่าพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยมีท่าเนี้ยกระโดดถอยหลังเนี่ยน่ากลัว แม่งโคตรแรง แถมหลบยากมากด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ด้านข้างมันจะปลอดภัยกว่า ท่านี้คาร์ลอกสามารถแคสได้นะ เผื่อใครยังไม่ทราบ เฮ้ยอะไรวะ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราก็คือรอบอส ปาให้รอปาระเบิดบอสอย่างเดียว เราจะรู้ได้ไงว่าบอสกำลังจะปาระเบิดบอสมันจะคำรามนะครับจอจะสั่นๆแบบนี้นะครับอันนี้คือบอสกำลังจะปาระเบิดแล้ว เตรียมตัวได้เลย นะฮะให้เราเก็บระเบิดตามพื้นนะครับ การปาอย่ากด E เลยนะครับให้กด F ด้วยแล้วปา นะครับผมไม่งั้นมันจะไม่ค่อยโดน ปาให้โดนบอสนะฮะ ถ้าปาสำเร็จบอสจะลงไปสตันนะครับ เอาไปปาไม่โดนเรียบร้อยนะครับผมเยี่ยมมาก เดี๋ยวผมทาอ๋อเดี๋ยวมีคนหยุดละนี่ไง มีคนหยุดละ ปึ๊บเราหยุดต่อแล้ว จังหวะนี้ก็คือจะสังเกตได้ว่า ทุกคนในตี้ผมก็จะผัดกันหยุด เลยแล้วก็ ลุย ใครมีทานใช้ใครมี stim ใช้จัดเต็ม แบบไม่ต้องงก skill กันเลย ต้องชุบเพื่อนด้วยอย่าลืมชุบเพื่อนนะครับเพราะว่าจังหวะนี้ ทำ damage ได้โหดมากนะฮะทุกคนสามารถทำ damage ได้แรงเป็น2เท่า มีอะไรใส่ไปอย่าให้ยั้ง ลุย อุ้ยกด stim ละ ที่เหลือก็ ฆ่ามันอย่างเดียวฮะ ไม่มีอะไรซับซ้อนอีกต่อไปนะฮะ เวนทำไมตายกันหมดล่ะ วืบ นี่แน่ ลุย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  แต่ว่าพอ damage มันน้อยเนี่ย ถ้า damage มันน้อยมันก็จะไม่ค่อยตายเท่าไหร่ ถ้าทุกคน damage 20,000 ก็ แป๊บเดียวก็ตายแล้วครับจาก แต่เมื่อกี้ตายกันเยอะเกินมาเลยทำ damage กันไม่จัด ตอนนี้หน้ากากมันปิดไปละอ๋อยังเปิดอยู่ใช่ไหม มีคนตายกันเยอะไงมันก็เลยไม่ตาย อุ้ยกดผิด <coughs> ท่านี้จะหลบยากหน่อยคือท่านี้มันจะ damage 2ทีคือ มันจะกระโดดลงมาทุบก่อน นี่แคทสวยงาม สวยงามสวยงาม ถ้าแคทได้บอสจะ stun หลายวิอยู่ดีมาก โอ้ยดอนไม่ทัน แนะนำว่าพยายามหยุดอย่าให้ทับกันนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้เวลามันหยุดทับกันแล้วมันเสียดาย มาอีกแล้ว เรียกระเบิดลูกระเบิดอีกแล้วรอบหนึ่งมันจะเรียกลูกระเบิดมากกว่า1ครั้งนะครับ มันจะปล่อยลูกระเบิดมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ พยายามเก็บเลือดให้เต็มๆไว้นะฮะ เทคนิคการปาระเบิดก็คือพอเก็บระเบิดปุ๊บแล้วอย่าเพิ่งปาทีเดียวรอให้มันมีสายฟ้าลงบนพื้นก่อน นะฮะ เนี่ยเยี่ยมมาก เนี่ยมันจะขึ้นนะฮะ Juggernaut Face ขึ้นว่า หน้ากากเนี่ยถูกเปิดนะฮะ ให้เราซัดเต็มที่ สิ่งที่สำคัญของจักก็คือเราต้องเปิดหน้ากากมันให้ได้ครับ แล้วทำ damage ให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพื่อย่นระยะเวลาของ Juggernaut นะครับผม สำหรับ Juggernaut ก็ไม่ยากนะครับ สามารถมา practice กับเพื่อนๆได้บ่อยๆนะครับผม เรื่อง pattern เนี่ยจะต้อง ฝึกฝนแล้วก็ลองดูเอาเองนะครับ มันจะมีท่าที่ดูค่อนข้างยากอยู่ประมาณ ไม่กี่ท่านะครับผม แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ย จักจะดูไม่ค่อยยากมาก คือ Juggernaut มันจะโจมตีค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่า ถ้าคุณฝึกฝนแล้วก็จะดูไม่ค่อยยากนะครับผม โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ Guide Juggernaut นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ล่า วัตถุดิบ <laughs> หน้ากากนะฮะ แล้วเอาไป ส่วนหน้ากากเนี่ย ช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยมีค่านะครับ แต่ว่าพอเอลิชาอัปเดตปุ๊บเนี่ย หน้ากาก Juggernaut เนี่ยจะเอาไว้ใช้ craft อาวุธที่2ของเธอนะครับ ที่มีแสงอยู่ที่มือนะครับ ชื่อว่าโฟกัส ถ้าพออัปเดตปุ๊บ ขายแพงมากนะครับผมยังไงก็อย่าลืม ถ้าช่วงนี้ item Juggernaut หน้ากาก Juggernaut เนี่ยขายไม่ค่อยดีนะครับ ก็เก็บไว้ซะ เดี๋ยวพอเอลิชาอัปเดตปุ๊บราคาพุ่งทะยานแน่นอนผมรับรองนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ Guide คร่าวๆประมาณนี้นะครับกับ Juggernaut นะครับ ก็อย่าลืม subscribe กันมานะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ มีอะไรสอบถามมาพูดคุยกันได้ แล้วก็มาชม Live สดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าเหมือนเดิม สวัสดีครับ